สวัสดีค่ะ แม่น้องพอใจสวีเดนค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องกับน้องพอใจกับป๊าป๊านะคะ เราก็พากันมาเดินซื้อรองเท้านะคะ เพราะว่าน้องจะหาซื้อรองเท้าที่แบบว่าใส่ทำงานแล้วสบายแล้วมันอุ่นแล้วมันสามารถเดินได้สะดวกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะได้แบบไหน
จะมาแม่ลองได้ไหมคะโอเคไหมคะ
ลองดู
อีกเรื่องก็ได้อยู่คะได้อยู่ค่ะ
โอเคค่ะป๊าป๊า this side.
Yes, look, look, look good.
รู้ไหมคะว่าเราทำไอ้นี่ได้ไงก็คือถ้าเราจะใส่รองเท้าใช่ไหมคะ
Warm. It warm inside.
This shoe will be warm, yes.
Yes, when walk.
But you need good size so you can put extra sock if you want.
Mm-hmm.
Mm.
ดูนี่นะคะ
Not
Have space
too small. Have space, yes.
for my food inside.
Yes. If you have space, you have air, more warm.
ดูนี่นะคะเดี๋ยวน้องพอใจจะโชว์ว่านี่มันทำยังไงก็คือขั้นแรกเลยนะคะเรามีรองเท้าแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาเข้าไปแบบนี้นิดนึงแล้วก็อันนี้ไว้ท้ายเท้านะคะแล้วก็สอดเข้าไปแล้วก็เอาอันนี้ออกมาค่ะมันก็จะทำให้รองเท้าเข้าง่ายนะ
Okay, I buy this one ป๊าป๊า
เดี๋ยวลอง
Yeah, I think good.
ว้าวดูนี่นะคะ
Vad gör du på dig?
กันน้ำได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะกันน้ำได้ด้วยแมรีล Vad står det?
Mm.
Meri
Merell.
Merel.
Merell, ja.
Den börjar på M och sen punkt.
Mm.
ตุ้งตุ้งตุ้ง
โอเคค่ะได้แล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็
Oh,
ใจไม่ช่วยแม่ถือเลย
Mama.
ก็ของตัวเองไง
แล้วก็ได้ ชุดใส่ซับในข้างในด้วยกันหนาว
ต้นชุด นี่นะคะ ตอนนั้นเราไปที่แวร่ามา
โอเคค่ะ ตอนนี้น้องก็ได้รองเท้าแล้วนะคะเรากำลังจะไปจ่ายตังกันนะคะ วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่-4 องศานะคะหนาวมากเลย
Den här mobilklockan.
หลังจากที่ ซื้อรองเท้าที่นี่เสร็จเราก็จะไปต่อกันที่อีเกียนะคะ
เดี๋ยวเราก็จะไปข้างนอกกันเลยนะคะเดี๋ยวรอป๊าป๊าจ่ายตังค์นะคะ
ใจล้างแอลกอฮอล์หน่อยสิ
เยอะเกิน แม่ดูนี่นะคะ ตอนนี้นะคะน้องก็เจออะไรที่มันแปลกมากเลยนะคะถ้าน้องประใจทำหน้าเหมือนกับตัว ทุกตัวนี่ค่ะ
มันอ่านว่าอะไรคะอยู่ตรงนั้นน่ะค่ะ
ตัวมันก็จะขยับ
มันอ่านว่าอะไรคะที่นั่นน่ะ
อ่านไม่ออกแต่หนูจะลองทำนะคะเดี๋ยวน้องประใจจะทำหน้ายิ้ม เห็นไหมคะ
สติกเกอร์ก็จะยิ้มตามเหรอคะ
Mm.
ใช่ค่ะ
เอาแล้วตัวสีแดงนั้นน้อง
Tell how good you
อือฮะ
will shop, what service they give. You push one, push it.
หนูรู้สึกยังไงกับร้านนี้
If you think they make good, you push green one. If you think they make bad, you push red one. Yes. Thank you.
โอเคค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาต่อกันที่อีเกียนะคะ ค่ะ วันนี้ป๊าป๊า ก็จะมาดูไอ้ที่ทำพัดลมนะคะที่ระบายอากาศที่แบบว่าดูดกลิ่นเวลาเราทำอาหารนะคะ เพราะว่า น้องอยากเปลี่ยนไงคะเพราะว่าอันเก่าอ่ะมันดูสวยงามแต่ว่า มัน เหมือนประมาณว่ามันไม่ค่อยดูดอากาศดีนะคะ ก็เลยจะเปลี่ยนอันใหม่
นี่นะคะที่อาบแดดเพราะว่ามันมีไฟนะคะไฟมันก็เหมือนกับแดดนะคะ
ที่อาบแดดเหรอคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Here come kitchen. I think we go here.
เราจะไปโซน ห้องครัวกันนะคะ
We go vänster, vänster, vänster.
ยามีโยสโก
Så vänster. Mm. Här kan du komma och sova middag.
แม่ค่ะ
อีเกียนี่เป็นสถานที่น้องชอบมาเดินมากที่สุดเลยนะคะ
ดูนี่นะคะ
ผ่อนคลายดี มีแต่ อะไรสวยๆงามๆให้ดู
อันนี้ไม่ใช่ของจริงนะคะ นี่ของปลอมเดี๋ยวเราจะไปดูที่นู่นกันก่อนนะคะ
น้องพอใจก็ชอบเหมือนกันนะคะ
นี่บายบายวันทอยเล็ต
Mm.
มันก็สวยอยู่นะคะแต่มันออกแคบๆแล้วก็มีเตียงอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะทุกคน เตียง แม่จ๋าหนูอยากเป็นแบบนี้ เป็นแบบว่าปิดด้านข้างแล้วก็มีเป็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะตรงนี้ค่ะ เอาปิดปุ๊บไหน พอเปิดไปก็ไม่มีแสงอะไรเลยค่ะ มีแต่มืด เขาทำดีนะคะ อันนี้ที่รดต้นไม้ ภาพสวยมากเลยนะคะ สวยมาก แม่ค่ะมาค่ะ
จัดห้องได้น่ารักมากเลย ห้องเล็กๆทำแบบเป็นสัดส่วนเนาะ
ใช่ค่ะหนูชอบตรงเตียง
ที่อีเกีย
หนูชอบตรงเตียงมากที่สุด ชอบ
อืม ป๊าป๊า Happy Valentine's Day ค่ะ
Happy Valentine's Day!
No. ได้ดอกกุหลาบที่ว่า ทีละอันทีละอัน สวยมาก แม่จ๋าสวยไหมคะ สวยมาก
อืม
มันเหมาะกับแคมปิ้งได้เลยนะคะ สวยมากน้องพอใจคิดว่าสวยมากเลยนะคะมีไฟข้างบน เดี๋ยวเราก็จะไปที่อื่น
จะตกแต่งบาโคนี่ใช่ไหมคะลูก
นะป๊าป๊าไปใส่คะ สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะกว้างมากเลยค่ะ
ป๊าป๊าไอไลท์อะไรดี
You cannot use. I'm sorry.
Klockan 4.
Ja. Om inte till dina knän. 4 är
มันก็ดูสวยนะคะ
24.
ตอนนี้นะคะน้องพอใจก็มาเจอ อาหารเสี่ยงดวงนะคะเราก็จะมีอาหารต่างๆนะคะแต่ว่าไอ้นี่เป็นอาหารไทยค่ะ
Fisk.
ในอะไรบวยไทย
Hej.
จะ
Här.
นี่ไงคะ
Här.
ไอ้นี่อาหารไทยนะคะ
Mm.
นี่แล้วน้องพอใจก็จะหมุน
อ๋อมันคือวงล้อหมุนใช่ไหมคะ
Och här står sushi.
ใช่ค่ะ เยอะ
อ๋อหมุนว่าวันนี้เราจะกินอะไรใช่ไหมคะ
Mm. Korv stroganoff.
Vad är det?
Det är korv.
โอ้ย
Mm.
หนูชอบกิน
Mm.
Jag gillar.
Mm.
Det, nu är din tur.
Nu är det min tur. Jag tror thai-mat för mig. Nej, korv stroganoff. Det blir korv stroganoff.
Samma som mig.
Jag har samma som dig.
ค่ะตอนนี้เราก็มา
Så.
ดูกันนะคะว่าป๊าป๊าจะเลือกแบบไหน อันเก่าที่ห้องนะคะที่มีอยู่มันก็ โอเคอยู่นะคะแต่ว่าสำหรับน้องน้องบอก มองว่า มันระบายอากาศไม่ค่อยดีอะค่ะ ก็เลยจะเปลี่ยนใหม่ ไม่ต้องเอาสวยงามเอาแบบที่มันแบบ ระบายอากาศได้ดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Kom och titta! แม่คะ
ค่ะ
Yeah, kylskåp.
Ja, men man stänger så är det ljuset är stängt.
Ja, det.
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พวกเราก็มาต่อกันที่แวล่านะคะ น้องก็เอาของขวัญวันวาเลนไทน์ที่ป๊าป๊ามอบให้เมื่อตอนเช้านะคะนำมาเปลี่ยนนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือของขวัญที่ป๊าป๊าเตรียมให้เมื่อตอนเช้านะคะ และมันก็เป็นกำไลข้อมือนะคะ ก็มีสีสันสวยงามนะคะ แต่ว่ามันใหญ่กว่าแขนน้องค่ะ แล้วมันก็หลวมใส่ไม่ได้นะคะ น้องก็เลยนำมาเปลี่ยนใหม่นะคะ และน้องก็เอามาเปลี่ยนเป็นสร้อยคอนะคะ นี่ก็คือของขวัญวันวาเลนไทน์ปีนี้ที่น้องได้รับจากป๊าป๊านะคะ ยังไงน้องก็ขอบคุณป๊าป๊ามากๆนะคะสำหรับของขวัญวันวาเลนไทน์ในปีนี้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องก็ฝากขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาให้กำลังใจ และคอมเมนต์และกดไลค์กดติดตามน้องด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องขอให้ทุกคนมีความสุขในวันวาเลนไทน์นะคะ และวันต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย